โปเกมอนที่ร่างสามของมันนั้นมี ไอ คิว ถึง ห้าพัน โอ้โห มันจะฉลาดอะไรขนาดนั้น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ Pokedex นะครับ วันนี้ผมจะเอาเจ้าเคซี่ ยุนเกเลอร์ แล้วก็ฟูดิน สาม ตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ ก็จะบวกร่างเมกาของมันเข้าไปด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น Gen หนึ่งก็น่าจะเห็นเจ้านี่อยู่บ่อยครั้งนะครับ โดยมันเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างจะแบบบอบบางนิดนึงนะครับผม แล้วก็โปรไฟล์ของมันก็จะสื่อไปในเชิงที่ว่ามันเนี่ยนะมีความแข็งแกร่งในการใช้พลังจิตเป็นอย่างมากเลย แต่ว่ามันจะไม่ถนัดต่อสู้ในเชิงของกายภาพ แล้วพอมันเป็นโปเกมอนคลาสสิกยุค Gen หนึ่งที่เป็นพลังจิตโคตรเก่งขนาดนี้ พอมาเป็นช่วงที่มี Mega Evolution ปุ๊บมันก็สามารถที่จะวิวัฒนาการร่างเมกาได้ด้วยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักเจ้าโปเกมอนที่มีหน้าตาประมาณคล้ายจิ้งจอกนะ เออ นี่เห็นโปรไฟล์เขาบอกว่าเหมือนจิ้งจอก ผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับ มาดูกันว่าเจ้าเคซี่ทั้งสามร่างนั้นจะมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ร่างแรกเลยก็คือเป็นเจ้าเคซี่โปเกมอนพลังจิตธาตุพลังจิตครับ โดยที่ว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับสุนัขจิ้งจอก แล้วก็ดูแล้วจะมีลักษณะคล้ายเป็นเกราะติดอยู่ตามตัวของมันด้วย ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ใช้ป้องกันการโจมตีที่เข้ามาคุกคามตัวของมันโดยตรง หางของมันก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่แต่ไม่ได้ใช้ในการต่อสู้แต่อย่างใด ตัวของมันจะหลับตาอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ากันว่าการหลับตาของมันนั้นไม่ได้บ่งบอกเลยว่ามันตื่นอยู่หรือว่ามันหลับอยู่นั่นเองครับ โดยเคซี่เนื่องจากเป็นโปเกมอนธาตุพลังจิตและมีพลังจิตที่ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าของพวกโปเกมอนที่เป็นร่างหนึ่งกันทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะมีการใช้กระแสจิตของมันในชีวิตประจำวันต่างๆนานา ซึ่งการใช้พลังจิตของมันนะครับผมต้องบอกว่าความมั่นใจในการต่อสู้ของมันจะค่อนข้างน้อยมากๆครับผม มันจะใช้พลังจิตของมันในการทำการส่องบริเวณรอบข้างครับ หมายความว่ามันสามารถที่จะเหมือนกับรู้บริเวณรอบข้างได้ว่ามีภาพอะไรกำลังเกิดขึ้นอยู่ ถ้าเกิดว่ามันสังเกตเห็นว่ามีศัตรู มันก็จะหนีไปจากบริเวณนั้นครับ ซึ่งศัตรูของมันเนี่ยมันกลัวทั้งโปเกมอนแล้วก็กลัวทั้งคนเลยนะครับ หมายความว่าเป็นคนมาเปล่าๆเปลี่ยวๆอย่างนี้ไม่มีโปเกมอนมาด้วยมันก็กลัวครับ ซึ่งการหนีของตัวเคซี่นะครับผมมันจะไม่เดินหนีครับ ปกติแล้วพฤติกรรมการเดินของมัน มันจะเดินเฉยๆในช่วงที่ไม่มีอันตรายอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามันต้องหนีจากศัตรูปุ๊บเนี่ยมันจะใช้วิธีการ teleport ครับ ซึ่งการ teleport เนี่ยมันก็จะไปโผล่อีกพื้นที่หนึ่งได้นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่าไม่มีศัตรูและตอนนี้ก็คือหนีออกห่างจากศัตรูนั่นเองครับ โดยที่สารานุกรมโปเกมอนจะระบุไว้ว่ามันสามารถที่จะ teleport ได้ไม่ไกลนะครับผม แต่ไม่ได้บอกว่ารัศมีประมาณสักกี่เมตรกี่กิโลเมตรอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าไกลมากพอที่จะทำให้มันสามารถปลอดภัยได้นั่นเองครับ ซึ่งการ teleport ของเจ้าเคซี่มีประเด็นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะ teleport ก็ต่อเมื่อมันหนีศัตรูเท่านั้นครับผม เข้าใจความหมายไหมหมายความว่าถ้ามันเดินเตร็ดเตร่อยู่ในป่าไปเรื่อยๆอย่างนี้ และอยู่ๆมันนึกจะโผล่ไปอีกที่นึงอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ teleport ครับผม มันจะค่อยๆเดินไปนะครับ ตะตอนยอนไปเรื่อยๆ เรียกว่าจะไม่มีการใช้ teleport นอกจากต้องการหนีเท่านั้นเลยนะครับ โดยเคซี่นะครับผมพื้นฐานของมันแล้วนะ มันก็อาศัยอยู่ในป่ารอการวิวัฒนาการ ซึ่งการวิวัฒนาการของมันได้นั้น มันจะต้องฝึกพลังจิตของมันให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งการใช้พลังจิตให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับการฝึกตรวจหาศัตรูแล้วก็ใช้ teleport หนีอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่ฝึกให้มันมีพลังจิตที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับเท่าที่ฟังมาคือเหมือนกับใช้พลังจิตในเชิงของการรับกับการหนีมากกว่านะครับจะไม่ค่อยมีพูดถึงการต่อสู้สักเท่าไหร่นะซึ่งการใช้พลังจิตแนวนั้นของเคซี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้พลังสมองเยอะมากมันก็ต้องมีการพักผ่อนที่ค่อนข้างเยอะนะครับค่าเฉลี่ยการนอนพักผ่อนของเคซี่นะครับคือวันละสิบแปดชั่วโมงครับผมโอ้โหแม่เจ้าคือแบบวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงมึงนอนไปแล้วสิบแปดชั่วโมงนะแต่ยังไงก็ตามเวลาที่มันนอนนะครับจิตของมันก็สามารถทำงานในการตรวจจับเป็นเรดาร์ว่ามีอันตรายเข้ามาใกล้หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีอันตรายเข้ามาใกล้ปุ๊บมันก็นั่นแหละครับ teleport หนีแล้วก็ไปนอนหลับต่อเป็นพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เออก็ดูง่ายดีนะแล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูในส่วนของ status ของเคซี่นะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าเกิดมาเพื่อใช้พลังเวทเท่านั้นเลยนะนี่นะครับผมก็คือค่า Special Attack หนึ่งร้อยห้านะครับอันนี้ไม่น้อยเลยนะแล้วก็ค่า Special Defense อยู่ที่ห้าสิบห้าเนาะแล้วก็ speed สำหรับโปเกมอนร่างหนึ่งที่อยู่ที่เก้าสิบเนี่ยถือว่าสูงมากๆนะครับแต่ที่สะดุดตาผมมากๆเลยคือค่า Defense นั่นเองครับผมโอ้โหค่าพลังขนาดนี้ก็ไม่แปลกแล้วนะว่าทำไมมันกลัวที่จะให้โปเกมอนหรือมีใครเข้ามาถึงตัวมันเพราะว่าพลังป้องกันในเชิงของกายภาพมันต่ำเตี้ยเลี่ยดินผมว่าค่า Defense มีขนาดนี้นะโดน tackle ก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวเคซี่เขามีการวิวัฒนาการเขาจะกลายเป็นโปเกมอนที่มีชื่อว่ายุนเกเรอร์ครับผมยุนเกเรอร์เป็นโปเกมอนพลังจิตธาตุพลังจิตครับร่างกายของมันจะดูเหมือนกับเคซี่นะครับในเชิงของพวกรูปร่างหน้าตานะครับแล้วก็สีเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยแต่ว่าโดยองค์รวมจริงๆเนี่ยร่างกายของมันถือว่าขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็มีเคราขึ้นมาตรงบริเวณหน้าของมันด้วยครับอันนี้ remark ไว้ให้นะครับว่าเคราของยุนเกเรอร์ถ้าเป็นโปเกมอนที่เป็นตัวเมียมันจะมีเคราที่สั้นกว่าตัวผู้ครับโดยตัวของมันนะครับผมเราจะเห็นว่ามีการถือช้อนเงินอยู่ในมือของเขานะครับซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นเครื่องขยายพลังจิตครับผมโดยที่ยุนเกเรอร์ที่มีการวิวัฒนาการมาจากเคซี่แล้วคราวนี้มันจะไม่ใช่โปเกมอนที่หนีอีกต่อไปแล้วครับมันพร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรูด้วยการใช้พลังจิตนี้ซึ่งพลังจิตของมันจะเต็มร้อยได้ก็ต่อเมื่อมันถือช้อนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับถ้าหากว่าตัวยุนเกเรอร์ไม่มีช้อนขึ้นมาปุ๊บพลังของมันจะลดลงไปครึ่งหนึ่งครับผมซึ่งการต่อสู้ของยุนเกเรอร์มันก็จะใช้พลังจิตเป็นพิเศษนะครับจะไม่มีการเตะไม่มีการต่อยเลยใช้พลังจิตในการโจมตีศัตรูโจมตีศัตรูไปแล้วทีนี้เนี่ยทุกคนเห็นส่วนดาวที่อยู่ตรงกลางหน้าผากของมันไหมครับซึ่งดาวอันนั้นนะครับว่ากันว่าเป็นตัวเก็บกักพลังจิตวงเล็บ อี เอ็กซ์ พี ของตัวยุนเกเรอร์ครับผมแต่ที่จริงเวลายุนเกเรอร์มันจะวิวัฒนาการมันต้องมีการ trade นะแต่ใช้คำว่ามันสะสมพลังงานจากการที่มันสามารถเอาชนะศัตรูได้เนี่ยไว้บนดาวที่หน้าผากของมันเนี่ยแหละครับแล้วพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นร่างสามของมันนะโดยที่ว่าการจะเลี้ยงยุนเกเรอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับสำหรับเทรนเนอร์นะคือตัวของยุนเกเรอร์เนี่ยตามปกติแล้วมันจะมีการปล่อยคลื่นอัลฟาออกมาจากตัวของมันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักคลื่นอัลฟานะครับจะเป็นคลื่นที่ออกแนวๆทำให้จิตใจค่อนข้างสงบค่อนข้างเบาโดยการที่คลื่นอัลฟาอันนี้มันเปล่งออกมาจากยุนเกเรอร์มันจะส่งผลต่อมนุษย์ที่อยู่รอบข้างของมันนะครับผมแล้วก็ ทำให้มนุษย์คนนั้นเนี่ยเกิดอาการสมองล้า หรือบางทีเนี่ยเวลาต่อสู้ก็จะไม่สามารถแสดงศักยภาพในฐานะเทรนเนอร์ได้เต็มที่นะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยถ้าอธิบายในเชิงของวิทยาศาสตร์คลื่นสมองที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตปกติทั่วไปได้จะอยู่ที่คลื่นประมาณเบต้าครับผมแต่ว่าถ้ารุนแรงมากกว่านั้นก็จะเป็นแกมมาแต่ว่าถ้าน้อยกว่าเบต้าที่แบบเป็นคลื่นเงียบๆคลื่นสำหรับว่าเรียนรู้คลื่นสำหรับแบบว่านอนในป่าเสียงธรรมชาติอะไรแบบนี้จะประมาณอัลฟาครับผมแล้วถ้าน้อยลงไปกว่านั้นก็จะมีเทต้ากับเดลต้าซึ่งอัลฟาเนี่ยเป็นคลื่นที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีแรงในการออกคำสั่งไม่ค่อยมีแรงในการจับการต่อสู้แล้วก็ต่อสู้ร่วมกับยุนเกเรอร์ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าใครก็ตามที่ไม่สามารถทนคลื่นอัลฟานี้ของเจ้ายุนเกเรอร์ได้ก็เท่ากับว่าเป็นเทรนเนอร์ที่ไม่มีคุณสมบัติหรือเรียกว่าไม่เหมาะที่จะเป็นเทรนเนอร์ของเจ้ายุนเกเรอร์ตัวนี้นี่เองครับเพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าผู้ที่ใช้งานตัวยุนเกเรอร์เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจค่อนข้างสูงแล้วก็คลื่นอัลฟาที่เปล่งออกมาจากยุนเกเรอร์จะไม่ส่งผลต่อตัวเทรนเนอร์นั้นเทรนเนอร์นั้นยังสามารถฝึกสติให้ตื่นตัวพร้อมที่จะต่อสู้ได้ประมาณว่าอยู่ในคลื่นเบต้าไว้แล้วก็ไม่ถูกกลืนกินไปกับคลื่นอัลฟาที่เจ้ายุนเกเรอร์ปล่อยมานั่นเองครับคราวนี้เราจะมาดู status ของเจ้ายุนเกเรอร์นะครับทรงจะประมาณทรงเดิมนะครับคือ Special Attack Special Defense แล้วก็ Speed ยังถือว่าสูงมากๆอยู่นั่นเองครับแต่ค่า Attack กับ Defense อันนี้คงไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับโดนตีกายภาพเบาๆก็ตายได้นะครับอันนี้ผมพูดติดตลกว่าโดนธาตุกัดก็อาจจะตายเหมือนกันนะครับธาตุกัดที่พอ Gen สองขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นธาตุมืดซึ่งได้เปรียบธาตุเอสเปอร์หรือธาตุพลังจิตนี้ใช่ไหมครับเออโดนกัดผมว่าก็ตายเหมือนกันครับแต่ก็ดีที่ว่าพลังป้องกันเวทมันยังพอสูงหน่อยนะครับก็ให้สมกับที่มันเป็นโปเกมอนพลังจิตที่สามารถใช้พลังจิตได้ทั้งในเชิงรุกแล้วก็เชิงรับนั่นเองครับบวกกับ speed ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าอย่างนี้นะโอ้โหบอกได้เลยว่าการเคลื่อนที่ของมันก็จะเร็วนะครับทั้งๆที่หลายคนก็อาจจะคิดได้ว่าตัวยุนเกเรอร์เนี่ยมันมีหางที่ดูจะเป็นส่วนที่ใหญ่บวมที่สุดของร่างกายของมันนะครับแต่ว่าอันนั้นก็ไม่ได้ส่งผลอะไรให้มันเคลื่อนที่ช้าแต่อย่างใดนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูร่างพัฒนาที่เป็นร่างสามของเจ้ายุนเกเรอร์นี้มันจะมีชื่อว่าฟูดินนั่นเองครับฟูดินเป็นโปเกมอนพลังจิตธาตุพลังจิตครับผมซึ่งตัวของมันนี้นะครับพอวิวัฒนาการแล้วปุ๊บเราจะเห็นว่ามันมีร่างกายที่ผอมเพรียวมากยิ่งขึ้นใช่ไหมแต่โดยขนาดองค์รวมแล้วเนี่ยมันมีตัวที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับหางของมันก็จะหายไปส่งผลทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้แบบเร็วมากๆเลยนั่นเองครับและสมองของตัวฟูดินนี้นะครับจะสามารถพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งกลายเป็นโปเกมอนที่มี ไอ คิว ถึง ห้าพัน ครับซึ่ง ไอ คิว ห้าพัน นี้นะครับมันจะสื่อประมาณว่าเซลล์สมองของฟูดินทำงานดีในแง่ของความทรงจำการรับรู้ต่างๆนานาได้ดีเทียบเท่ากับซูเปอร์คอมพิวเตอร์เลยครับผมซึ่งพอวิวัฒนาการเป็นร่างนี้นะครับมันจะสามารถจดจำทุกสิ่งหรือสามารถนึกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมันออกครับในความหมายคือตั้งแต่เป็นสมัยเคซี่ปุ๊บเนี่ยพอวิวัฒนาการเป็นยุนเกเรอร์ยุนเกเรอร์อาจจะมีการลืมเรื่องสมัยของเคซี่ไปบ้างแต่พอเป็นฟูดินปุ๊บฟูดินมันจะสามารถนึกย้อนสมัยทั้งหมดทั้งมวลเลยตั้งแต่เป็นร่างเคซี่ตั้งแต่เป็นร่างยุนเกเรอร์มันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราบ้างความทรงจำก็เรียกได้ว่าดี โคตรๆเลยนั่นเองครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่าเจ้าฟูดินตัวนี้นะครับยิ่งมันอายุเยอะขึ้นสมองของมันก็จะมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นเซลล์สมองของมันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกล่าวได้ว่าเป็นโปเกมอนที่ยิ่งโตยิ่งฉลาดนั่นเองนะและสมองเซลล์สมองของมันที่มีนะครับก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นส่วนเสริมพลังจิตของมันให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นด้วยครับซึ่งพลังจิตความฉลาดอะไรพวกนี้ของฟูดินเนี่ยมันจะสามารถใช้กับการต่อสู้ได้โดยตรงนะครับคือประมาณว่ามีความสามารถในการวิเคราะห์จดจำแล้วก็สังเกตดีมากๆครับเวลาที่มันรู้ว่าเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนของศัตรูปุ๊บมันก็จะรู้ว่าอันนี้คือจุดอ่อนของศัตรูและหลังจากนั้นมันก็จะคิดวิเคราะห์แยกแยะทันทีว่ามันควรจะโจมตีในรูปแบบไหนที่จะทำให้ตัวเองได้เปรียบแล้วก็สามารถเอาชนะศัตรูมาได้นั่นเองครับซึ่งพลังจิตของตัวฟูดินก็เรียกว่าสามารถจัดการโปเกมอนได้ในการโจมตีไม่กี่ครั้งนะครับแต่ต้องบอกว่าด้วยพลังจิตด้วยความฉลาดที่เพิ่มขึ้นอันมหาศาลของมันนี้ก็ต้องบอกว่าส่งผลต่อตัวกล้ามเนื้อของมันจริงๆจังๆนะครับคือฟูดินจะเป็นโปเกมอนที่มีกล้ามเนื้อที่อ่อนแอมากๆเลยครับโดยการเคลื่อนไหวของมันเนี่ยร่างกายของมันจะไปตามพลังจิตก็ถือว่ามีการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วแล้วก็ใช้พลังจิตได้ดีแต่ถ้าหากว่าโดนโจมตีเข้าให้ปุ๊บก็เรียกว่าความบอบบางนี้ก็ทำให้มันบาดเจ็บได้อย่างมากเลยนั่นเองนะแล้วก็อย่างที่ยุนเกเรอร์เป็นนะครับคือฟูดินจะมีการปลดปล่อยคลื่นพลังจิตออกมาด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้บอกเลยว่าเป็นคลื่นของสมองอันไหนนะครับเวลาที่มันปลดปล่อยพลังจิตอันนี้ออกมาก็จะทำให้คนที่อยู่รอบข้างเกิดอาการปวดหัวได้กันแล้วกันนะครับหมายความว่าเลี้ยงยุนเกเลอร์ว่ายากแล้วนะครับถ้าเลี้ยงฟูดินก็ต้องยากกว่าครับผมเทรนเนอร์คนนั้นต้องมีพลังจิตที่แข็งแกร่งแล้วก็ไม่ถูกรบกวนโดยพลังจิตที่เจ้าฟูดินมีการปล่อยออกมาในรูปแบบของ passive skill นั่นเองครับและในส่วนช้อนของเจ้าตัวฟูดินนี้จะไม่ได้ส่งผลต่อการต่อสู้อะไรนะคือยุนเกเรอร์เนี่ยมันเหมือนมีช้อนเงินติดตัวของมันมาโดยที่ถ้าหายไปขึ้นมาปุ๊บมันจะพลังลดไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นฟูดินนะครับช้อนที่ถืออยู่ทั้งสองข้างมันจะสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองได้ครับผมแล้วก็ใช้ช้อนนี้ในการที่จะกำหนดทิศทางพลังจิตอะไรเงี้ยในการโจมตีได้โดยที่บางครั้งมันก็มีการส่งมอบช้อนอันนี้ให้กับเทรนเนอร์ที่มันไว้ใจได้นะครับวงเล็บว่าเทรนเนอร์ที่ไว้ใจนะหมายความว่าต่อให้เป็นเทรนเนอร์ที่จิตใจเข้มแข็งก็ตามถ้าหากว่ามันยังไม่ไว้ใจโอเคก็ต่อสู้ด้วยกันได้แต่ว่ายังไม่ยกช้อนให้ซึ่งช้อนนี้มันจะให้กับเทรนเนอร์ที่ไว้ใจและช้อนนั้นสามารถเอาไปทำอะไรได้ปกติช้อนเอาไว้ทำอะไรครับเอาไว้กินข้าวใช่ไหมครับเขาว่ากันว่าช้อนที่ได้รับมอบจากฟูดินถ้าหากว่าเอาไปใช้รับประทานอาหารปุ๊บอาหารจานนั้นจะกลายเป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยแบบสุดซึ้งเลยนั่นเองครับเออแบบใช้ในเชิงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่แต่ก็แค่แนะนำว่าใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมไปล้างคืนมันด้วยกันละกันนะหรือถ้าเกิดว่าฟูดินมันยังไม่เอาคืนก็ล้างแล้วก็เก็บไว้ใช้ต่อได้ประมาณนั้นนะส่วน status ของมันนะครับก็ทรงเดิมนะครับพูดอีกรอบหนึ่งมันก็ยังอุตส่าห์เพิ่มพลังป้องกันของมันขึ้นมานะครับอยู่ที่ สี่สิบห้า แต่ค่าพลังระดับเนี้ยโดนโจมตีด้วยธาตุมืดหรือธาตุผีที่มันเสียเปรียบอย่างเงี้ยก็มีโอกาสม่องเท่งเหมือนกันครับเว้นแต่ว่าจะโดนค่า Special Defense เนี้ยอาจจะรอดหน่อยค่า Special Defense อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะครับแต่ก็สม status ของมันนะครับที่มันบอกว่าจากร่างสองที่มีหางแล้วหางหายไปมันจะเคลื่อนที่ได้ว่องไวมากยิ่งขึ้นค่า speed หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าเร็วโคตรๆเลยครับแล้วก็ค่าพลังโจมตีพิเศษ หนึ่งร้อย อยสามสิบห้า อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าใช้ท่าไม้ตายโจมตีพลังจิตแบบแนวคลาสสิกอย่าง Psychokinesis เข้าไปอย่างนี้ก็สามารถจัดการศัตรูได้ไม่ยากเย็นนะผมว่าแล้วถ้าเกิดว่าเจ้าฟูดินนี้มีการวิวัฒนาการร่างล่ะจะเป็นยังไงมันก็จะกลายเป็นเมกาฟูดินนั่นเองครับเมกาฟูดินก็จะเป็นโปเกมอนพลังจิตธาตุพลังจิตเช่นเคยนะครับคราวนี้เราจะเห็นว่ารูปลักษณ์ของมันดูมีความเป็นฤาษีมากยิ่งขึ้นนะครับหัวของมันจะมีเป็นสามแฉกยื่นออกมาดูมีความน่าเกรงขามแล้วก็หนวดเคราจะมีการยื่นออกกระจัดกระจายออกไปตามตัวของมันนั่นเองครับแล้วทีนี้จะมีอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คืออัญมณีสีแดงที่อยู่ตรงหน้าผากของมันนะครับโดยที่ว่าอัญมณีนี้ก็เป็นแหล่งรวมพลังจิตของมันนั่นแหละครับพื้นฐานของตัวเมกาฟูดินเนี่ยมันจะทำตัวของมันให้เหมือนกับนั่งสมาธิลอยอยู่เหนือพื้นตลอดเวลาเลยนั่นเองครับและเป็นหนึ่งในโปเกมอนเมกาไม่กี่ตัวนะผมว่าที่มีการแปลงร่างเมกาโดยไม่ต้องต่อสู้ครับหมายความว่าตัวของมันเนี่ยอาจจะต้องมีการฝึกจิตในฐานะโปเกมอนร่างเมกาก็ให้เทรนเนอร์นั้นทำการวิวัฒนาการร่างเมกาให้มันดื้อๆเพื่อที่มันจะได้นั่งสมาธิกลางอากาศนี้แล้วก็ฝึกจิตของมันฝึกพลังของมันให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็คราวนี้ช้อนของมันนะครับก็จะมีการเพิ่มเป็นห้าช้อนแล้วก็มีการลอยอยู่เหนือตัวมันทั้งหมดเป็น ห้าจุดห้า ตำแหน่งตามนี้บ่งบอกถึงพลังจิตอันมหาศาลที่หลั่งไหลอยู่ในตัวของมันนะครับซึ่งพลังจิตของตัวฟูดินนี้ต้องบอกเลยว่ามีความมหาศาลมากๆบวกกับการที่มันพยายามฝึกพลังจิตของมันอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับในฐานะที่ว่าเป็นโปเกมอนเมกาที่ไม่อาจจะต้องวิวัฒนาการเฉพาะตอนต่อสู้เท่านั้นอย่างนี้มันก็ฝึกจิตขึ้นมาและว่ากันว่าพลังจิตของมันนั้นมีความแข็งแกร่งที่ยังไม่อาจประมาณค่าได้เลยครับว่ามันแข็งแกร่งได้ถึงไหนนะโดยข้อเสียของเมกาฟูดินมีข้อเดียวเลยครับคือกล้ามเนื้อของมันก็จะมีความอ่อนแรงเหมือนกับเจ้าตัวฟูดินเลยครับคือเป็นโปเกมอนที่ถ้าโดนโจมตีทางกายภาพไปเนี่ยนั่งสมาธิกลางอากาศอยู่ดีๆร่วงตุ๊บแน่นอนครับผมเออก็คือค่าพลังป้องกันมันอ่อนขนาดนั้นแลกมากับพลังจิตอันมหาศาลที่จะใช้สังหารศัตรูได้ในทันทีนั่นเองครับซึ่งอัญมณีสีแดงที่อยู่ตรงหน้าผากของมันนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดกลไกของพลังจิตที่หลั่งไหลอยู่ตามร่างกายของมันก็จะใช้ในการต่อสู้ในการโจมตีบวกกับการใช้ในการประเมินการต่อสู้โดยประเมินการต่อสู้คือลักษณะการเคลื่อนไหวของศัตรูศัตรูเคลื่อนไหวยังไงเราจะตอบโต้ยังไงตัวเมกาฟูดินก็จะวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองครับแต่สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าของเมกาฟูดินก็คือว่าบางครั้งมันสามารถมองเห็นอนาคตมองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูได้เลยว่าศัตรูเนี่ยจะโจมตีมาในทิศทางไหนแล้วมันก็จะสามารถที่จะหลบการโจมตีได้หรือโจมตีสวนล่วงหน้าไว้ก่อนได้นะครับหมายความว่าศัตรูจะเคลื่อนที่ไปทางขวาอย่างนี้ถ้ามันเห็นอนาคตปุ๊บมันก็จะโจมตีดักไปทางขวาและศัตรูก็จะโดนการโจมตีแบบไม่สามารถหลบได้เลยนั่นเองครับแล้วทีนี้ถ้าเราดู status ของเจ้าเมกาฟูดินนะครับโอ้ยบอกได้เลยว่า Special Attack หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เยอะชิบเป๋งนะครับแล้วก็ค่า speed หนึ่งร้อยห้าสิบบ้าบอคอแตกนะครับถือว่าเป็น speed ที่เร็วมากๆในโลกของโปเกมอนนั่นเองนะแล้วก็ค่า Special Defense อันนี้ถือว่าสูงนะผมนึกภาพว่าถ้าเขาบรรยายว่าตัวนี้มีพลังจิตเยอะก็หมายความว่ามันอาจจะใช้พลังจิตของมันในการป้องกันการโจมตีแบบ Special นะครับก็คือเป็น Special Attack ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะต้านได้ด้วย Special Defense ที่มันมีแต่ค่า Defense ของโปเกมอนร่างเมกาที่อยู่ที่ หกสิบห้า อย่างนี้ บวกกับค่า เอช พี ที่โดยองค์รวมแล้วน้อยมากๆ ค่า base ของพลังชีวิตอยู่ที่ ห้าสิบห้า อย่างเงี้ยก็ถือว่าอันตรายนะครับ อันนี้ผมนึกขึ้นมาได้แล้วว่าถ้าต่อสู้กับโปเกมอนที่มีท่า Sucker Punch ก็คือเละนะครับ เพราะว่า Sucker Punch มันจะโจมตีใส่ศัตรูได้ก่อนครับ ค่า speed หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือไม่ได้ออกนั่นเองนะครับ ก็จะโดนตีตายได้ง่ายๆเลยนะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของสายวิวัฒนาการเคซี่ ยุนเกเรอร์ แล้วก็ฟูดินนะครับ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าพวกนี้นะ ผมเชื่อว่าต้องมีคนเคยเอาไปใช้จริงใช้จังนะ เพราะว่าที่จริงแล้วอย่างที่บอกว่าค่า speed ที่มันสูงมากๆ บวกกับค่า Special Attack ที่สูงมากๆอย่างเงี้ย มีโอกาส one hit เค โอ อีกฝ่ายหนึ่งได้ วงเล็บ ถ้าไม่โดน Fake Out ถ้าไม่โดนพวกท่าไม้ตายโจมตี Priority ซะก่อนนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าค่า Priority บางครั้งถ้าโจมตีมาเป็นกายภาพปุ๊บ เมกาฟูดินนี้ก็จะจุกจุกจุกได้เหมือนกันนะครับผม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้านี่ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะ โอเค ในส่วนของวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ รายการ Pokedex ในตอนหน้าจะเป็นโปเกมอนตัวไหนก็ต้องรอติดตามกัน สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ